สวัสดีพี่น้องปองกกพี่น้องปองปายตอนเช้านะคะ นี่อยู่บ้านพี่ชายค่ะ บ้านพี่ชายผู้เลาเสียชีวิตนะคะ อันนี้พามาเบิ่งหลังครัวนะคะ นี่คือหลังบ้านค่ะ อืม ตื่นตอนเช้าทีมงานแม่ครัวเราก็จัดแจงอาหารใส่บาตรนะคะ อันนี้ เอ่อ พี่สาวอยู่คุ้มเดียวกันนี่ล่ะพี่น้องนะคะ
<chuckles> จ้า
พี่น้องพี่น้อง
เลาเฮ็ดกับข้าวนะคะ นี่
พี่น้อง
พี่น้องอยากเบิ่งขั่วหนูบ่ นี่นะคะขั่วหนูทางกาฬสินธุ์สิขั่วจั่งซี้ค่ะ
หัวเราจะพี่คนคน
คั่วอยู่นี่เด
<chuckles> เพิ่นสิ เพิ่น้ สิ เอ่อ เฮ็ดคนละสูตรกับทาง
ร่วม อ่า
สารคามนะคะ
แล้วข้าวมันสูตรไทย
ค่ะ สารคามอาจสิใส่
อันนี้มันสูตรดั้งเดิม
พริกแกง
สูตรไทย
อืม
แต่อันนี้สูตรโบราณมีน้ำปลาร้าใส่แม่น
สูตรภาคกลาง
อืม
เฮ็ดแบบ
เราเนี่ย
บ้านบ้าน
เพราะว่าเขาอยู่อีสานกลางเขาอยู่อีสานเทิง
อืม
เออ
อื
แบบบ้านบ้านเราอีหลี
มค่ะ
อันนี้คือสิใส่ผักชีลาว
ค่ะ
ต้นหอม
อืม
แล้วก็ขมขมจักหน่อยก็คือใส่
เพราะว่าเขาไก่เล่าวเขาไก่เขาไก่เล่าวเด้
มะระ มะระมะระขี้นก
อืม
มันก็เลยเป็นอาหารลาวส่วนนี้เขาไก่ลาว
อืม เรา เราบ่ได้เอาผักกะเดามา มา อั่น นี่บ่
บ่ค่ะเอาเอาเอา
ยอดกะเดาเนาะ
เอ่อ
มะละ
มะระ
ใบมะละขี่นก
เอา เอายอดมะระ
ใบผักไทล่ะพี่น้อง
ใบผักไทรนั่นล่ะค่ะบ้านเราก็ได้คันสิเว้าก็แม่นใบผักไทร
อืม อ๋อนี่ค่ะ
ถอนครับถอน
ค่ะ
ค่ะ ผักถอน มารวมใส่กันกับผักตัวนี้ก็เน้นเน้นผักหลายหลาย
อืม
คนทางนี้สิกินผักกันหลาย สุขภาพสิได้
อืม
แข็งแรง เพราะว่ามันเป็นสูตรโบราณสมุนไพร
จ้ะ <clears throat> อืม
เออ มะระขี้นกนี่ก็เป็นสมุนไพรอันหนึ่ง
นะคะ
มาใส่ขี้พร้อม
ผักชีลาวก็
อืม
ได้หนูก็ได้
เป็นสมุนไพรอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ ทางนี้สิเน้นผักนะคะ แต่ว่าทางสารคามเขาเจ้าอ่อม
ค่ะ
เขาเจ้าสิใส่พริกแกงนะคะ แต่ทางเราบ่ใส่ค่ะ
ค่ะ
กะทิทุกอย่าง
ทางนั้นเพิ่นสิเน้นกับกะทิแกง
อืม เขาเจ้าสิ สิ คล้ายคล้ายกับว่าพริก ใส่ ใส่พริกแกง ใส่ เอ่อ กระชาย ใส่บ่ให้ เพิ่นว่าบ่ให้มันคาวนะคะ ทางพู้นเนาะ อืม แต่ทางบ้านเราอ่อมแบบบ้านบ้านนะคะ
แม่น
อ่อม
ค่ะ
อ่อม ทางเราสิเน้น ใส่น้ำปลาร้าก็ใส่คือกันพี่น้อง ทางพู้นก็ใส่นะคะ แต่แค่ว่าผิดกันแต่ว่าทางนี้บ่ใส่พริกแกง
ค่ะ อืม
นะคะ
คือตัด ตัดคาวนี่สิมียอดมะระนี่ล่ะสิตัดคาว เพราะว่าสิออกรสขมนำพร้อม
ตะไคร้ใบมะกรูด
อืม
ตะไคร้ ใบมะกรูด ผักชีนี่ก็ตัดคาวไปได้คือกันค่ะ เพราะ
ดับกลิ่น
เวลาน้ำเดือดเดือดแล้วเราก็เอาผักชีลาว พวกผักนี่โยนลงจักหน่อยแล้วอย่าไปเฮ็ดโดน เพราะว่ามันสิเสียรสชาติของ
อ๋อ อ๋อมันสิเสียรสชาติ
แม่น วิตามินอยู่ในผักสิออก
ไม่ ตาย
คือเราเอาผักลงแล้วก็ กะว่าสุกก็ก็อันนี้เลยอืม
ค่ะกะว่าสุกเราก็ปิด
ผักยุบก็เอาขึ้น
ค่ะ พอแต่ผัก
ไม่ให้ตาย
อืม
อือ บ่ให้ใบผักตาย
อืม
คือให้แบบว่าอืม
ตายคือเหลืองเห็นไหม
บ่ให้มัน บ่ให้มันเหลือง ให้มันเขียว
โอ้ยมันเละ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
นี่กำลังใกล้สิได้แล้วนี่ก็คือรวนให้แบบตัดคาวไปแล้วนี่รวนรวนรวนนี่คือ
ดอกมะลิก็ใส่หอมเลย ดอกดอกมะลิก็ใส่มันมันเหลืองมันหอม
อืม ก็คือ เอ่อ บักเขือนี่คือเป็นเป็นสิคั่วใส่พร้อมกันกับหนูเลยพี่น้องทางนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่ามะเขือนี่สิเปื่อยยาก
อืม
ค่ะ เพราะว่าบักเขือสิเปื่อยสิเละยากก็เลยรวนให้เพิ่นสุกก่อน แล้วพอแต่น้ำตัวนี้เดือดบักเขือก็สิเริ่มอ่อนเริ่มนิ่ม พอแต่น้ำเดือดขึ้นมาอีหลีแล้วบัดเราก็จั่งเอาผักตัวนี้ใส่ มันก็เลยสิลงตัวกับบักเขือ
อืม
บักเขือก็สิบ่ได้แข็ง
ค่ะ
โอ้ จะเป็นลงเฟซ
อืม สุดยอดเลยพี่น้อง อันนี้คือสูตรอ่อมหนูทาง
อือฮึ
กาฬสินธุ์นะคะ
อยู่นี่หนูสองตัว
อืม อันนี้หนูสองตัวค่ะ
<laughs>
เน้นผัก เน้นผู้ใดอยากกินตอนหนูก็ เพิ่น หนูเพิ่น เพิ่น หนูเพิ่น ทางนี้เพิ่นเอาหนูหวายพี่น้อง กระดูกบ่แข็งนะคะ หนูตัวพอดีพอดีค่ะ
ใจมัน
พอดีพี่พรตื่นขึ้นมา มาเบิ่งในครัว อ้าว เพิ่นเฮ็ดกับข้าวไว้ต้อนรับแขกยามมื้อเช้านะคะ อันนี้อาหารบ้านบ้าน มี เอ่อ เพิ่นเฮ็ดข้าวต้มไว้นำนะคะ ซดร้อนร้อนยามมื้อเช้านะคะ ผู้ใดอยากกินอาหารบ้านบ้านนี่อ่อมหนู คันว่าตำบักหุ่งทางนี้เขาเจ้าสิเน้นนะคะพี่น้อง ตำบักหุ่งเขาเจ้าสิเน้น ตำแบบคือจั่งอยู่ทุ่งนานี่มันจั่งหอมหอม หอมบักนาวบ้าน แล้วก็ใส่ใบกระเทียมนำ
กอกประกอบ
นะคะ บักกอกสุก อืม
ประกอบนี่สำคัญ
นี่ค่ะ บักกอกเพิ่นหาไว้หลายเลยเนาะ
เห็นเห็นมันประกอบเลย นี่แม่ใส่ถุงนี่ได้บ่เนี่ยมาซื้อเอานี่
อืม บักกอกบักนาว บักกอก บักกอกบักนาว บ่บ่ได้บ่ได้ยากพี่น้อง
ปลาแดกหนึ่งติอ้าย
เป็นผู้ดอง
ทางนี้ ทุ่งเรือนอยู่ติดทุ่งนานะคะ
ก็สิมีปูดอง อันนี้ปูปูดองตำมันก็ใกล้
อืม
อยู่
สิเบิดแล้วเนี่ยปูปูดอง
อยู่ทางสารคาม
ค่ะ
ตัวนี้
มันมันอยู่ทงมันเคย
เพราะว่า
อยู่ใกล้ทุ่งนาพี่
ประกอบเลย
ปูนี่ก็ปูนา
น้องทางนี้ สำบายค่ะ
ก็สิ ขุดมา อันนี้สินึ่งแต่ว่า
อืม
อีกสูตรหนึ่งที่อยากได้สดสดก็คือต้อง ขุดมาสดสดแล้วล้างให้สะอาดแล้วก็เอาเข้าไปน็อกอยู่ในช่องฟรีซจักอาทิตย์หนึ่ง
ว่าลงน้ำปลาด้วย
แล้วจั่งค่อยมาดอง
อืม
ดองใส่น้ำปลานี่
อ๋อ
รสชาติมันสิกลมกล่อม
อ๋อ
สิแซ่บ
ไปไปอัดแข็งไปก่อน
อ่า ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อก็คือน็อก
อืม
ไม่ไม่
ค่ะ
น็อกฆ่าเชื้อค่ะ
มันเจริญเติบโตนะมันเย็นจัดแข็ง
อ๋อ เออ
เอาจนปูเป็น
อ้อ
เป็นน้ำแข็งพู้นล่ะ
อ๋อ เอาไปนอกใส่ ใส่ในช่องฟรีซไว้ว่าติ
ค่ะน็อกใส่ในฟรีซค่ะ
อัดอัดแข็งอัดแข็ง
อืม
เป็นฟีดให้แข็ง
ใส่ในฟรีซไว้
ค่ะ
ช่องฟีด
นี่นะคะ หลังจากที่
มันช่องฟิตเด้ช่องฟิตมันช่องแคบเด้
อืม หลังจากที่หนูสุกแล้วนะคะ
ฟีดนี่คือไปเห็นให้มันแข็งเด้
อ่า คั่วรวนจนสุกแล้ว
มันเป็นเด้ ภาษาฝรั่ง
เพิ่นก็จะเติมน้ำนะคะ
ช่องฟิตอะไรวะ อุ้ยช่องฟิต
โอเค
ฟีด
เติมน้ำลง
ต้องฟรีซ
คือตามเออ
ไปค่ะ
บ้านเราต้องฟรีซ
ฟิตนี่มันคือขับ
ต้องฟรีซ
แต่แต่ถ้าฟีดนี่คือทำให้แข็ง
เติม
ต้อง
ผักอีตู่เฮาว่ามัน
น้ำแล้ว
ต้องใส่ภาษาให้ถือ
มีอยู่
นี่นะคะ
<laughs> อยู่ตรงหน้า
พี่น้อง
เออบอก
พอจะเดือดเติมน้ำแล้วเดือดแล้วเอาผักลงแล้วนะคะ
ใส่ท่องปลอมดีกว่ายืมท่องใส่เนาะ
มีผักไส่พี่น้องผักไส่นี่สำคัญเด้อทางนี้เพิ่นเอาผักไส่แทนผักกะเดานะคะ
ตัวเนาะ
ใส่นี่
ใส่เสื้อเก่า
อืม
ขาดบ่ได้
ดีกว่ายืมเสื้อหมู่ใส่
ผักไส่ผักชีพี่น้อง
อ่า
ผักอีตู่นะคะ
ยืมจะได้เขาของเขา
ผักอี
อ่า
แม่มันก็ของเขาเนาะ
ตู่ ผักอีตู่บัดสิโยนลงนี่จังค่อยบัดสิเอา
มันว่าเขา
อืม
เป็นจังซั่นได้ไหม
ออกยกลงจังค่อยเอาผักอีตู่ใส่
อืม ทางนี้เน้นอ่อมใส่ผักหลายนะคะบ่ได้ใส่น้อยเดะ
คือบ่ได้สิเถียงเขาว่า
ทางสารคามเพิ่นบ่ค่อยใส่ผักหลายนะคะ
เจ้าบ่กินผัก
โอ๊ย เวลากิน อั่น คนหาแต่ตอนผักก็บ่ค่อยมี แต่ทางนี้บ่ต้องห่วงพี่น้อง ใส่ผักเยอะมากแล้วก็หอมนะคะ เพิ่นเน้นแต่ผักพวกไอ้เกี่ยวกับ
เป็นสมุน
กินง่ายๆนะคะ แล้วก็หอมดับกลิ่นพร้อมนะคะ
โอ้แต่แจ้งเรตติ้งให้นะ
นี่ค่ะ
คนก็รู้ เขา
คล้ายๆอ่อมไก่แหละพี่น้องคล้ายๆกันเลยนะคะ
เขา
กับอ่อมไก่ อืม น้ำปลาร้าสุกค่ะ
จากเล่า
หอมๆ อืม
นี่แหละ
อืม บักเขือก็สุกแล้วนะคะ
เมียให้ซักผ้าซักเสร็จแล้วเอาไปตากเหล้า
บักเขือก็สุกแล้ว แล้วก็
โอ้โหพี่สิไปจังเลย
เอ่อผักสุกนะคะ รอให้ผักสุกนิดหนึ่งเพิ่นก็สิปิดแก๊สแล้วนะคะ
บ่แล้วมันไก่เหล้า
เพื่อบ่ให้เสียวิตามินเพิ่นว่า
ไปตากไก่กันแท้
บ่ให้เสียวิตามินผักนะคะ เติมผักอีตู่
ให้เอาไปตากที่ลาวเมียว่า
เดี๋ยวเติมผักอีตู่นะสิ ตอนสิปิดแก๊สเพิ่นสิถิ่มผักอีตู่ลงนะคะ
เมียสั่งมานะ
ผักอีตู่ผักคุณตู
<laughs> นี่ค่ะ
่ ผักคุณตู่ค่ะ
นางนางรัก
สุดท้ายแล้วนะคะ สุดท้ายก็คือใส่
พันพันสิเลยไปหาคุณปู่ลุงปู่ซะเด้อ
ใส่ผักอันนี้แล้วนะคะก็คือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ
อ่า
เอาผักอีตู่ลงแล้วนะคะผักอีตู่ลงแล้วก็สิ
เสี่ยว คือคือ
นั่นแหละเขาคนมันบ่เข้าใจความหมาย
ปิดแก๊สแล้วนะคะ เรียบร้อย
เขาก็หาว่าเชย
รสชาติ
เสี่ยวอีสานนี่
นั่นแหละ
อร่อยนะคะ
ว่าโอ้ย
เสร็จแล้วนะคะชิมกันเรียบร้อยแล้วเนาะ
คือว่าซุปเกลือมันหยังเกลือคือสอง
อ่า
นี่ อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ
สองคนหักกัน
เข้าใจเขาบ่
เป็นเกลือกันรู้ใจกัน
โอ้พี่น้อง หอมบักคักเลยนะคะ
เข้าใจคำว่าเสี่ยว
หอมผักชีลาวหอมผักอีตู่เนาะ
มันก็ภาษาเดียวมันก็คนคนละอย่างเนาะ
หอม ลูกโดดทั้งนี้เพิ่นสิแบบถิ่ม ถิ่มลงหลายเลยเด้อพี่น้อง
เสี่ยว
หลายเลยนะคะ ทั้งหน่วยแดงหน่วยเขียว
เออเพราะมันแสดงว่าเหยียดคน
อันนี้คือลูกโดดนะคะ
มันหนักหัวพ่อมันเหรอเขาว่า
นี่นะคะ นี่ค่ะ
มันก็เหยียด
อืม
อ่าแล้วน้องสาวน้อย
กันมัน เหยียดสถานะกัน
นะคะ
บัดที่นี่
หอม
แบ่งสั้นวันนะกันว่าผู้นั้นซ้ำนั้นผู้นี้ซ้ำนี้
คล้ายๆอ่อมไก่พี่น้องคล้ายๆกันเลยนะคะ คล้ายๆอ่อมไก่
ทั้งที่มันบ่รู้จักว่าคนในพื้นที่ไหน
แต่ออมไก่เพิ่นสิใส่ข้าวคั่ว
อืม
มันก็อยู่บนคนแผ่นดินคือกัน
อืม
อ่อมไก่สิใส่ข้าวคั่วล้วนล้วนใส่กับข้าวคั่วมันสิหอม
อยู่แผ่นดินเดียวกันน่ะแหม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขารับแล้วเดี๋ยวนี้
มันสิหอมกันคนละแบบกับอ่อมไก่
แผ่นดินไม่ได้แยกกันในโลกนี้
อืม
เพราะว่ามีแต่อีสาน
ตัวนี้บ่ได้ใส่ข้าว
นี่อยู่ว่าแผ่นดิน
เดียว
คั่ว
แยกกัน
นะคะ
ในโลก
นะคะ พี่น้องหลังจาก เฮ็ดอ่อมหนูเรียบร้อยกินข้าวกินน้ำแล้วนะคะ พี่พรสิพาพี่น้องออกมาเบิ่งทุ่งนาข้างบ้านนะคะ อันนี้ข้างบ้าน เอ่อ หม้องนั่นนะคะ นี่หม้องนี้เป็นบ้านพี่พรตั้งแต่เกิดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ข้างๆ พี่สาวสิเฮ็ดนาทุ่งนี้นะคะ นี่ ออกมาเบิ่งทุ่งนาพี่น้องใกล้ๆเฮือนเลยเด้นี่พี่น้องใกล้ๆเฮือนเลยนะคะ นี่ล่ะที่ว่าเพิ่นหาขัวบักหอยนะคะ เพิ่นหาขัวบักหอยพี่น้องก็หาขัวอยู่ทุ่งนานี่ล่ะนะคะ บักหอยขัวทั้งนี้หลายเด้ ทั้งบักหอยนาทั้งบักหอยจูบพี่น้องแต่ว่าหน่วยใหญ่แล้วก็อ้วนพร้อม ส่วนมากเพิ่นบ่ค่อยงุ้มเพิ่นบ่ค่อยงุ้มเอาน้ำหนามมากินพี่น้องเพิ่นมีแต่ขัวเอาหน้านี่สิบักหอยขัวนำข้างคันนาหลายนะคะนี่พี่สาวแล้วสิพามาเบิ่ง หม่องเลาปลูกผัก พี่น้องเบิ่งค่ะเป็นตาอยู่ตาอยู่ ทุ่งนาบรรยากาศดีแต่ก่อนพี่พรสิ หาบกะคุมาลงมาตักน้ำอยู่ทุ่งนี่ล่ะพี่น้องทุ่งเดี๋ยวนี้สภาพเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วหม่องใดบ่เป็นทางลงทุ่งนาเดี๋ยวนี้ <laughs> นะคะมันบ่คือเก่าแล้วเนาะพี่น้อง โอ้นี่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงลงหม่องใดบัดนี้ ลงหม่องนี้บ่
อืมจ้ะ
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง ลง นี่พี่น้องมาเบิ่งสวนผักนะพี่สาวปลูกไว้อันนี้พี่สาวผู้ที่หานะคะพี่สาวผู้ที่หาหมู่บ้านเนี่ยผู้เพิ่นอันผู้เพิ่นเฮ็ดอัน อ่ามันต้มมันแซงให้กินนั่นล่ะพี่น้องผู้เพิ่นต้มมันแซงให้กินนั่นล่ะเนาะนี่นี่มาสวนผักเพิ่นนะคะ โอ้ นี่ค่ะ
อุ้ยดอกฟักเลยนะ
โอ้แสดงว่าพากันเก็บพากันเก็บออกเนี่ยละตัวนี้ อันนี้
ได้แล้ว
โอ้มันว่ายแน่แล้วเนาะ
เริ่มละ อือ
มันว่ายแน่แล้วพี่น้อง ปลูกปลูกไว้โดนแล้วมันว่ายแล้วเนาะแต่ว่าบรรยากาศดีมื้อนี้ นี่หน้าหนาวสิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง
ต้นหอมต้นหยังให้ลงให้เพิ่นเบิ่งต้นหอมมันน่ะบักทั่วหน่อยมันงามอยู่บักทั่วเด้อ
อืม อันนี้บักทั่วพุ่ม
อืมบักทั่วทั่วนั่นทั่วข้างนี่แน่บักทั่วเด้อ
บักทั่วข้าง บักโอ้บักทั่วข้างอันนี้
ปลอดสารจ้ะปลอดสารเด้อเนี่ย
ปลอดสารบ่
จ้ะบ่ได้ฉีดยาฉีดยาฉีดยาแม่บ่ทันเก็บ
อืมบ่ได้ฉีดยาฉีดหยังเลย โอ
ทั่วขึ้น
้ ค่ะ
บักแตงก็ย่อย
บรรยากาศดี
บักแตงก็ย่อยอยู่
อืม โอ้แต่แต่แม่นตอนว่าท่านนี่
ได้บักทั่วดิน
ตอนว่าท่านนี่ไหว้นี่สิงามคักเนาะผักเนาะ
งามอยู่ขนงขนาด
โอ้มีคะน้าพร้อม
ไม่ดีที่สุดเลย
นี่นะคะว้าว
จ้ะเป็นแตงแตง
บักแตง โอ้อันเอาขึ้นเอาขึ้นใส่น้ำหัวเลยตัวนี้ให้เพิ่นพันขึ้นน้ำหัวเลยตัวนี้
จ้ะ
โอ้อันนี้ก็บ่ได้ฉีดยาบ่เอื้อย
บ่ค่ะ มีแนวฉีดบักบัวบักโดดลอย
อืม โอ้บ่ฉีดยาจักอย่าง
อืม
โอ้ปล่อยเป็นว่าปลูกปลูกกินธรรมชาติเลย
จ้ะปลูกเข้ามา
เนาะพี่น้องสังเกตใบผักเรามีแต่แบบเป็นแมงจอนะคะ
เลย แม่ง
นี่ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พรสิเก็บสิเก็บเอาไปกินกับอ่า
ขนมกันนะ
ตำบักหุ่งยามกลางเว็นนะคะหลังจากที่ เพิ่นออมหนูเช้าพี่น้องแล้วก็สวนพี่สาวใหญ่น่ะข้างๆเฮือนเรานะคะเราสิปลูกผักชีผักกาดเดี๋ยวพี่พรสิย่างสิพาไปเบิ่งสวนพี่สาวใหญ่อีกหม่องนึงนะคะอันนี้ อันนี้พี่สาวอีกคนนึงนะคะเอาเก็บผักอันนี้เก็บไปเฮาไปล้าง
ไปลวก
เอาไปลวกก็ได้เอาไปล้างกินสดก็ได้พี่น้องเพราะว่าเราบ่ฉีดยานะคะปลูกธรรมชาติ เพราะว่ามันบ่ค่อยงามพี่น้องเพราะหยังเราบ่ฉีดยา นะคะ
มันวายแน่เหรอคะ
เทิงวายแหน่แล้ว แล้วก็เป็นคล้ายๆเป็นแมงจ๋อ อืม แล้วก็มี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 เพลี้ยเพลี้ยน้อยจ๋อน้อยๆนะคะพี่น้องเราไปยอกยอกน้ำออกแล้วก็ลวกเนาะ ถ้าบ่อยากกินสด นี่พี่น้องทุ่งนานะคะ นั่นบ้านหลังที่เหลียวเห็นนี่พี่น้องนี่ เฮือนพี่ชายสิอยู่ติดกันกับบ้านหลังนี้นะเฮือนเฮือนพี่ชายผู้เสียชีวิตนะคะ
งานคุณนายตัวนี้ งานคุณนายเพิ่น
อืมนี่คืออยู่คุ้มเดียวกันเลยพี่น้องนี่ อันนี้พี่พรถ่ายอยู่อยู่ทุ่งนานะคะ นี่บ่ไกลกันอ้ายน้องสิอยู่ใกล้กันหมดเลยนะคะ มีพี่พรอยู่ไกลกว่าหมู่เนาะนะคะ นี่เฮือนอยู่คุ้มเดียวกันหมดนี่พี่น้องนะคะลงมานี่ก็เป็นหน้าบ้าน แต่ก่อนนี่ก็เป็นเด็กน้อยสิมาหาเขียดหา หาเขียดหากบ หาอีกระปูนะคะ นี่อยู่หน้าแถวนี้เลยพี่น้องเป็นเด็กน้อยนะคะ เป็นตาอยู่บรรยากาศดีแรงแต่ว่าหั้งบ่มีบ่ค่อยมีโอกาสได้มายามบ้านเนาะพี่พรก็ไปหาร้องหาลำไปมีครอบครัวอยู่ทางสารคามนะคะ พี่น้องก็เลยบ่ค่อยได้มาบ้าน บรรยากาศดีดีค่ะ พี่สาวมาพามาเก็บผักไปกินกับตำบักหุ่งกิน เดี๋ยว
คนปู
ช่วงแลงๆนี่พี่สาวสิพาป่นปูสิพาลาบปูพี่น้องเดี๋ยวพี่พรสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่นะคะว้าบักถั่วมีตัวหนึ่งงามๆพู้นน่ะบักถั่วแหมบักถั่วบ่ได้ฉีดยามีแต่หน่วยใหญ่ๆโอะโปะเอะเปะ
จ้ะ ต้นหอมล่ะ
อืม
ต้นหอมลาบหอมแดง
นี่ค่ะ
นะเบิ่งไร่ทั่วดินนั่นบ่ได้หดผลกำลังขึ้น
โอ้ <laughs> ปลูกปลูกถั่วดินพร้อมแม่นบ่อืม อันนี้คือไร่นานี่พี่สาวปลูกบักแตงนะคะ นี่กำลังกำลังปรุงกำลังเป็นต้นเป็นหน่อขึ้นกำลังแตกสองสามใบนะคะ ทางนี้เป็นบักถั่วดินพี่น้องอืมทางกาฬสินธุ์เขาเจ้าสิมักปลูกบักถั่วดินเนาะปลูกบักถั่วดินนะคะ อันนี้สองไร่นานะคะทางนี้คือกันค่ะสองไร่นาโอ้เป็นตาอยู่ทุ่งนาน้ำสร้างตอนนั้นน้ำสร้างน้ำกินเราที่ว่าเราลงมาตักมันอยู่หม้องใดเอื้อย
นู่นนั่นนี่ก็ขามทางเที่ยวไปฝุ่นมันอยู่ช่วง
บ่บ่อันที่ว่าน้ำสร้างน้อยๆอยู่ว่างอยู่ว่างนี่แหม
มันอยู่นี่นี่เจ้าถมแล้ว
ไสล่ะ ถมแล้วบ่โอ
จ้าถมแล้ว
้
อันนี้ปลูกมันสำปะหลังพ่วมขึ้น
อืมอันนี้
ปลูกมันให้หน้า
โอ้ทางนี้ปลูกมันสำปะหลังอืม
จ้านี่พ่วมขึ้นพ่วมแตกออก
โอ
มันแก้ว้ก็ปลูกแต่น้ำหลองไป
ขยันคักอื
จ้าจ้า
มสุดยอดเลย
ขนาดต้นบัก
อันนี้หลังจากเราเกี่ยวข้าวออกนะคะ
ม่วง
พี่สาวเลาก็สิปลูกมันแหน่ปลูกบักถั่วดินแหน่ปลูก
มีข้าวโพด
บักแตง บักแตง บักอื้อนะคะ ผักกาดก็ปลูกไว้เทิง เทิง เทิงพู้นพี่น้อง คูสานะคะ
เดี๋ยวให้ไปตอนสอนว่าเลยงามค่ะ
เพราะว่าเพิ่นมีน้ำรด นี่นะคะ <laughs> ได้ ได้ผักไปกินพร้อมนะ อันนี้ปลอดสารทั้งบักถั่วผัก ทั้งผักนะคะ สุดยอดเลย นะคะพี่น้อง นำข้างข้างสานี่นะคะ บักหอยสิอยู่นำที่หลาย พี่สาวบอกว่า พี่สาวขัว
แต่น้ำหกลงมันสิอุ่น
บางเทื่อ อืม บางเทื่อก็ขัวไปขายพี่น้องนี่อยู่นำข้างข้างจั่งซี้นะคะ อ้าว มันมีบักหอยหลายตัวนี้เนาะ ที่ว่า อั่น พี่พรได้กินกับตำบักหุ่งคลิปที่ผ่านไปว่างหั้นนะคะ
ห้อยเพิ่น ห้อยเพิ่นขุดเพิ่นกวย
อืม หม้องขัวหอยก็อยู่ข้างสานี่ก็บ่ได้หายากเนาะ คันมีเวลาเนาะพี่น้องเราเนาะ หาอยู่หากินแบบธรรมชาติ มักแบบนี้แหละพี่น้อง แต่ว่าพี่พรบ่ค่อยมีเวลาได้มาหากินแบบคือพี่สาวเพิ่นนะคะ เพราะว่าเราก็เฮ็ดงานคนละอย่างกันเนาะ ไร่นาก็บ่ค่อยได้มาเฮ็ดนำบ้านเพิ่นดอกพี่น้องนะคะ มีแต่ไปลำ อืม แบบนี้หากินแบบนี้สำบายพี่น้องกินทุกสิ่งทุกอย่างปลอดสารพิษ บ่ได้ยากเลยผักก็ปลูกกิน ปลา พวกปลาพวกหอยก็หากินเลาะทุ่งนานะคะ โอ้ สำบายนะคะ นะคะ
ต้นมะพร้าวว่าหน่วยมะพร้าวเออมีกินทุกอย่างเลย
เออมีกินทุกอย่างบักพร้าว โอ้ เอื้อยเอาต้นใดไปผ่ากินมื้อวาน
อืม
ต้นนี้บ่
อืม
น้ำมันหวานหวาน
อืม
บักพร้าวนะคะนี่ <laughs> กองเฟืองอยู่ข้างข้างทุ่งนาเลยพี่น้อง โอ้ สุดยอด สุดยอดนะคะ บรรยากาศบ้านๆพี่น้องเรา อื
ระวังระวัง
ม นะคะ พี่น้อง ว่างหั้นพี่พรอยู่ทุ่งนานะคะ อันนี้เขามาในบ้าน อันนี้บ้านพี่สาวใหญ่หลัง หลังมื้อวานนี่แหละพี่น้อง หลังที่พี่พรมานั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้านนะคะ เพิ่นปลูกอิหยังแหน่พี่น้อง มื้อวานพี่พรถ่ายบ่เบิดเดะ เฒ่าๆบ่ธรรมดาเดะ ขยันคักนะคะ นี่ บักถั่ว บักแตง บักอือ มะเขือพี่น้องนี่ บักเขือนะคะ มะเขือ ที่เราข้างบ้านเราที่หลายนะคะ เราเฮ็ดเป็นหม้องปลูกผักปลูกอันนี้นะคะ เพราะว่า เอ่อ ใช้น้ำสายยางรดพี่น้อง น้ำทางนี้เขาเจ้าบ่เค็มนะคะ น้ำรดผักรดหยังได้สบาย น้ำ โอ้ย สุดยอดพี่น้อง น้ำทางนี้นะคะ เบิ่งเลาปลูกผักวันนี้พี่น้อง นี่ ที่ว่ากินอ่อมหนูนี่ เอาผักอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เอาผักอยู่ในสวนเรานี่ล่ะนะคะ ผักชีลาวนะคะ ผักชีลาว อันนี้ก็บ่ได้บ่ได้ฉีดยาเด้พี่น้อง นี่ผักธรรมชาติค่ะ ถ้าผักธรรมชาติเราสามารถเก็บ เก็บแล้วไปล้างใส่อาหารได้เลยนะคะ ปลูกธรรมชาติเลยพี่น้อง เอาแค่ฝุ่นปุ๋ยคอกพี่น้อง ปุ๋ยคอก เนี่ย เพิ่นเอาปุ๋ยคอกมาหว่านซื่อๆนะคะ นี่นะคะ ผักซี่ผักซี่ลาวผัก นี่ ป๊าดสีหอมพี่น้องงามแฮงพุ่นน่ะ นะคะ บ่ธรรมดาเฒ่าๆขยันคักพี่น้อง พี่สาวใหญ่นะคะ นี่ผักกาดผักกาดเดี๋ยวพี่พรสิเก็บไว้จะไปกิน กับอ่า กับข้าวตอนเที่ยงนะคะอันนี้คือผัก ผัก <laughs> ผักกาดหินเนาะผักกาดหินพี่น้องเอาไว้ใส่ซอย ผักกาดหินเพิ่นเอิ้นผักกาดหินบ้านเฮานะคะ โอ้นานนี่จนเป็นดอก นานนี่เป็นดอกแล้ว นานผักกาดดอกอืมอันนี้ก็งามพี่น้องป้าดขนาดบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้พี่น้อง มีแต่ยอดใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะป้าด คืองามเด้พี่น้องมึงเนี่ย อู้ยเป็นตะลวกแซ่บแต่ดอกมึงเนี่ยยอดยอดใหญ่ๆโอโปเอเปะอยู่เป็นตะลวกแซ่บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลางเว้นนี่จัดเลยกลางเว้นเดี๋ยวจัดเลย นะคะ นี่ โอ้บักอือเพิ่นกำลังงามพี่น้องภูมิบักอือเพิ่นกำลังงาม อ้อบ่ธรรมดาเลยผู้เฒ่าเด้อสุดยอด นะคะ ข้างๆเพิ่นสิปลูกพุ่มบักอือไว้พี่น้องข้างๆนะคะ นะคะอันนี้เป็นบักทั่วพุ่มนะคะนี่บักทั่วพุ่มพี่น้องบ่บักทั่วข้างเลยบักทั่วพุ่มอันนี้เป็นบักบวบนะคะเบิ่งดู อืม อันนี้บักบวบค่ะ <laughs> โอ้เอ้า บักบวบวันนี้ส้นทั้งนี้เป็น เป็นมันเป็นมันแก้วแดงมันแก้วเหลืองเลยพี่น้องนี่นะคะ เราปลูกไว้หมดเลยพี่สาวแล้วขยันคักนะคะ โอ้น้องเฮ็ดนำบ่ได้ดอก นะคะ อันนี้ สุดยอดเลยนะคะทั้งนี้เป็นบักถั่วดินค่ะพี่น้อง บักถั่วดินค่ะ อืม นี่นะคะ สุดยอด สุดยอดขนาดเลย